อ้วนเอ้ย เป็นหยังคือน้ำท่วมแท้
มันเป็นย้อนแม่น้ำในบรรยากาศ การระเหยสะสม และภาวะโลกร้อน
อ้วน คือน้ำท่วมหลายแท้
มันเป็น atmospheric river ตกลงมา
บักอ้วน เขาว่ามีแม่น้ำบนฟ้ามันมีอีหลีบ่
มันมีจริง แต่มันบ่แม่นน้ำที่มีปลาว่ายเด้
มันคือสายพานไอน้ำยักษ์ที่ซ่อนอยู่บนฟ้าสูงไล่หลาย มันเกิดเพราะโลกร้อน
ฮ้อนหลายอ้วน ฝนพวกนี้มาจากไสหลายหลาย
จากทะเล อากาศฮ้อนๆ ต้มน้ำทะเลให้ระเหย ลอยขึ้นไปรวมตัวกันบนฟ้า
ดีพี่น้อง ลมเด้อ จะเฮ็ดหน้าที่เป็นรถด่วนขนไอน้ำพวกนี้ข้ามทะเลมา
ไอน้ำก็จะกลั่นตัว ตูมเป็นน้ำมหาศาล
พี่น้อง เป็นหยังเดี๋ยวนี้มันท่วมโหดคักแท้
อากาศแฮงฮ้อน น้ำบนฟ้าก็สิแฮงหลาย มันสะสมหลายก็เลยท่วม
สบายดีพี่น้อง ฝากให้กำลังใจติชมด้วยครับ ขอบคุณหลายๆ
เดี๋ยวเฮาสิปรับปรุงให้ดีขึ้นเด้อครับ
<laughs>